ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ชุดพรางไปแอบในพุ่มแล้วไปดักยิงคนในเซิร์ฟ PVP เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครหาเราเจอหรือเปล่า
ดีหน้าตาก็ไม่เห็นนะดิ
<laughs>
แล้วรถก็เขียวดิ
ไอ้เหี้ย เหมือนแม่งเป็นลิงอะ มึงดูดิ
พุ่มหญ้าขยับ
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
เข้าป่ามาพวก เข้าป่ามา
เหี้ยสายซุ่ม ไม่มันคือชุดที่อะไรวะ
เข้าป่ามาพวก
ใช่ครับผมลืมตัดขน ขนเยอะไปหน่อย
<laughs> ลืมตัดขนไอ้เหี้ย
เฮ้ย นายจะมาทำตำรวจ
กูแอบในนี้ได้ปะ
ไหน
ไม่เนียน
นี่ไงเนียนดิเหี้ยเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ย
นี่นอนคว่ำ
ลองอะไรวะ
นอนคว่ำจีนอนคว่ำ
ท่าอะไร
มึงต้องเอาหน้าลงต้องเอาหน้าลง
ท่าอะไรเจียว
สามซันเบสสามอะไรเนี่ย
เด่น
ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีชื่อกูว่าแม่งเผลอๆแม่งบางคนไม่ได้สังเกตนะเว้ย
เออไอ้เหี้ย
อืม
ใช่ปะ
เอ้ยเดี๋ยวลองยิง
แล้วก็ผ่านไป
ยิงปืนปะ
ยิงได้ป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ถ้านอนถ้าอีโมนยิงปืนไม่ได้
เออถ้านอนมันจะยิงได้ไงไอ้เหี้ย
ต้องนั่งอ่ะกดนั่งได้อย่างเดียวต้องไปนั่งในพุ่มอ่ะ
ไอ้เจียวทดสอบเจียวเอาพุ่มนี่เจียว
เออเออเออได้ได้ดีได้
เนี่ยมึงดูดิโคตรเนียนเลยไอ้สัตว์
ชอบ ชื่อคือมัน
เออ
ไอ้เหี้ย
ถ้าไม่เห็นชื่อแล้วพวกมึง
เออถ้าไม่มีชื่อกูว่านะโคตรเนียนเลยนะเว้ย
มันมีปิดชื่อป่าวะ
เออไม่มีดิเหี้ยมึงปีคนอื่นก็เห็นนะ
แล้วมึงดูข้างล่างข้างล่างมันจะไม่เห็นรองเท้าด้วย
มึงต้องสร้างตัวใหม่แบบไม่มีชื่อได้ไหมวะ
เออ ไอ้เหี้ยโคตรเนียนเลย เราจะเอาตรงไหนนะ
นี่ไงข้างหลังไงเราจะแอบนั่งข้างหลัง
เรา ดักพาวไหมดักพาวไหมดักพาวก่อนไหม
เออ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 ใช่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 
ดักพาวก่อนแล้วกัน
เออ ดักพาดักพากัน มีคนอยู่มีคนกำลังมาด้วย
ใช่หรอ มันก็เอาดิ พรางตัว
<laughs>
<laughs>
มีคนมาเติ้ลเติ้ลเติ้ลเอาไงเติ้ล
ฮะ
ยิงไงล่ะ
รอเออเอาเลยปะ
เฮ้ยพวกเราปะน่ะ
พวกเราเหรอ พวกเราก็
กูยิงแล้ว
ไอ้จิ้ว
มันเห็นแล้ววะ เติ้ล
เอวก่อนเอวก่อนเอวก่อน
กูนั่งย่อไม่ได้ย่อไม่ได้
กูย่อไม่ได้ใช่เราถ้าเรายิงแล้วมันย่อไม่ได้เพื่อน ไอ้เจียวกูว่าเราควรยิงจังหวะที่มันกำลังจะพาเว้ย
เออใช่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยิงไม่โดน
<laughs> แต่รถมันไม่หายด้วยเฮีย
เออมันมีกดเงินข้างๆไม่ใช่เหรอเฮ้ยเจียวเจียวมาแล้วมาแล้วมึงเห็นกันออกไหมเจียว
ใช่เหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาตัวไหนมันจะมาเอารถมันจะเอามาเอารถ
เติ้ล เนี่ยตัวหน้าตัว เติ้ล เราต้องเอาเติ้ลรถเราเติ้ลไอ้เติ้ลรถเรา
เจียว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 ยิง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 
ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ลรถเรา
เจียว
ชิบหายแล้วเติ้ล
แอบมันจอดดูอยู่นั่ง
นั่งไม่ได้กดนั่งไม่ได้กดนั่งไม่ได้
กดนั่งดิ กดนั่ง
ไอ้ต้นรถเรา
ไอ้เหี้ยเอารถเราเร็ว กดนั่งไม่ได้
กูนั่งนะกูนั่งนะเราต้องเอาว่ะเติ้ล
นี่ไงมันกำลังสงสัยอยู่เจียว
<laughs> เราต้องเอาอ่ะเอ้ยไอ้น็อตออกไปแล้วว่ะ
เฮ้ยมันสงสัยอยู่เว้ยใครยิง
เราไม่ต้องพูดไม่ต้องเลงเลยนะเราเอาเลยนะ
ไอ้เจียวมันเห็นเราแล้วเนี่ย <laughs> ชื่อมันอยู่ข้างๆนะมันอยู่แล้วเนี่ย
หายชิบหาย ชิบหายชิบหายแล้วไงเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเพื่อน
เอาไงดีข้างหลังก็ตัวหนึ่งด้วย GTB เราอะ
ยิงมือรอมือเลงรอมือเลงรอเดี๋ยวกูเลงหน้าให้มือเลงหลังกูเลงหน้าให้
ได้
ยิงแล้ววะยิงแล้วเติ้ลยิงแล้ววะ
เดี๋ยวรอดิเพื่อน
เติ้ลเติ้ลเติ้ลยิงแล้ววะ
มึงจะยิงตัวหลังก่อนเหรอ
ฮัลโหล
ตัวหน้าตัวหน้า
เฮ้ยมันอย่าเพิ่งยิงเพื่อน เห็นปะ
ว่าไง
เนียนเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่เนียนเนียน
เนียนปะเนียน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
มึงเอารถกูคืนด้วยมึงเอารถกูคืนด้วย
เอาเหรอ
ใช่
ยืมก่อนยืมก่อน
มาดักคนอยู่
มาดักคนอยู่
เห็นป่ะเมื่อกี้อยู่ไกลๆเห็นป่ะ
อ๋อ ไม่เห็นไม่
เมื่อกี้
ไม่เห็นไม่
เห็นเลย
โดนตัวปะ
เห็นเลยอยู่ไกลไม่เห็นเลย
ใช่ไม่เห็นเหรอ
อ๋อแต่เห็นชื่อใช่ไหม
เออไม่เห็นเลย
เห็นชื่อปะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเลย
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เห็นอะไรเลย
โอเคโอเคโอเค thank you ไอตอนที่ยิงอ่ะเห็นปะ
ไม่เห็น
ฮัลโหลตอนที่ยิงอ่ะเห็นปะ
ตอนที่เห็นแค่กระสุน
อ๋อโอเค
กระสุน
ใช่เหรอไม่เห็นคนเหรอ
ใช่
โอเค
โอเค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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่รถมันกับรถเราเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะเอารถเราไปเพื่อ
จอดเนี่ยกูจอดนี่นะ
อย่างนั้นเลย
เอาไปทางเอาไปทาง
ถ้าทำมันขึ้นใช่แต่เมื่อกี้กูจะยิงตรงนี้เว้ยเจียวแม่งรถมันบังหมดเลย
เออ
ไอ้เหี้ย อันนี้ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้คันนี้ขึ้นไม่ได้
ไม่รู้
รถเรานั่นแหละไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเราพลาดไปสองแล้วสองครั้งแล้ว
ดีนี่แม่งไม่ร้อนดี
เอ้ยมาแล้วจักรยาน
เฮียมันยืนเอง
เอ้ยมึงว่ามันจะมาเอารถหรือว่ามันจะพาวมันพาวไอ้เจียวมึงซัดเลยซัดเลย
เอาดิเอาดิ เอายิงดิยิงดิมึงยิงมึงยิง
ใครยิงให้กูเหรอ
มึงยิงมึงยิงเออ
<laughs> เฮ้ยบอส
แอบนั่งนั่งเติ้ลนั่งเติ้ลนั่งบอสเหรอ
แป๊บนึงมัน
ไอ้ที่สุดขาวไอ้เติ้ล
ใช่
ไอ้ที่มันไปขอโทษก่อนเดี๋ยวมี
ไม่ต้องให้มันหาเราก่อนแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวให้มันหาให้มันหาให้มันหากันให้มันหา
ได้ให้มันหาเราก่อนอย่าพึ่ง
เอ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะมันจะลบรถว่ะ
เอาไง
5 ที
5 นาทีทัน
5 ที5 ที 5 ที
ก็เดี๋ยวลบรถก็เหลือแค่ขอเฮ้ย
เอ้ยมีคนมามีคนมา
มาอีกว่ะเอาไงวะ เอาไง
เอาดิกูยิง
เฮ้ยไม่มันตึกเร็วไอ้เจียวอย่า
ชิบหายแล้ว
มึงแอบก่อน
โอ้มาเยอะเลยเติ้ล
โอ้โหไอ้เจียวแม่งเดี๋ยวตัวนั้นมันจะรู้ว่ะ
โอ้เสียดายจัด
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไง
ได้จัดเลยเชี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้เฮ้ยรอคนเดียวรอเหลือคนเดียวดีกว่า
โอเค แต่ไอ้เสื้อไอ้ชุดขาวนั้นไอ้บอสนะ
เออ
อย่าไปยิงซ้ำ
พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
ไอ้เหี้ยเจียวแม่งดูดิมันเอารถเรานะ เอาไอ้เหี้ยกระทืบด้วย
ใช่เหรอ
แล้วใครตายตรงนั้นวะเจียว
เออรอยิงแม่งรอยิง
โอเค รอตัวตายตัว
รอยิงแม่งซ้ำเฮ้ยนี่โอ้ไม่ได้ว่ะแม่งขึ้นรถไปแล้ว
ไม่นี่ไงมันมีตัวตายเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้โห
ไม่ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ ชิงธงเหรอ
ไม่รู้ชิงธง ปล่อยมันปล่อยมันไอ้เหี้ยเจียวไม่โคตรมาก็เยอะ ถ้านอนยิงได้นี่กูนอนแล้วนะ
มันไปดูบนตึกเว้ยมันไปดูบนตึก
ฮะ
มันไปดูบนตึก
อ๋อ ว่าใช่
<laughs> เฮ้ยฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้วเพื่อน
เอาไง
มันเอารถเราไปใช่ป่าวะ
เจียว
เอาไง
เปี้ยงไอ้เจียวกูยิงไม่โดน
อุ้ยมันไม่ตาย มันยิงไม่โดน
แตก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 ไอ้เจียวนั่งนั่งนั่ง
ใช่เหรอแตกเหรอแตกเหรอแตกเหรอ
ไอโอเว่นอันนี้โอเว่น
อยู่นิ่ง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 นี่
ไอ้เหี้ยมันพักหนึ่งมันเดินมันนั่งไม่ได้นั่ง เฮ้ยมันลงมาแล้ว
เฮ้ย ไอ้นี่
เฮ้ยไอ้นี่วะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันเห็นปะวะ ไอ้คนที่หาบนตึกปะ
ไม่เห็นไม่เห็น
<laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูยิงพลาด
ไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนมา
มันหาย เฮ้ย
โอ้โหมา
พวกมันปะวะ
เรื่อยๆเว้ย มันหาอยู่เว้ย
เรานิ่งเลยเรานิ่งเลย
มันเห็นมันมองมันเห็นมันเห็น
ไอ้บอส <laughs>
ฮัลโหลบอสฮัลโหล
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งเอา
ฮัลโหล อย่าเพิ่งยิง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 
ให้มันหาไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้บอสยิงเรา
เฮ้ยเพื่อนไปไหนอะเฮ้ยไม่เห็นจริง
กูตายดิเหี้ย มันมาถึงมันยิงกูก่อนเลยไอ้สัส
เฮ้ยมันเหมือนพุ่มหญ้าเลยอะ
ใครเบาวะ
ทำอะไรกันนะ
ดักคนอยู่
ถ้าไม่ออกไปไหนจริงอะ
ไม่ไปไม่ไป
ดักดักดัก
ดักใครยิงใคร
เฮ้ย
ไม่เห็นยิงใครเลยเมื่อกี้ออกไปเต็มเลย
ยิงไปแล้ว
ไอ้นี่มันสงสัยอะไรมันวะเจ้าแม่งกลับมาดูรอบสองด้วยไอ้เหี้ย
มันสงสัย
เฮ้ยอันนี้คนใหม่ว่ะเอาไง
อะไรวะแป๊บนึงรอมันลงก่อน มันทำอะไรอะ
เฮ้ย มันเข้าวงแล้วมันกดตัว E บนรถเลยเหรอ
<laughs> มันทำอะไร
เอาไง
ดูก่อนดูก่อนดูก่อนมันทำอะไร
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวมันลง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 เว้ยเอ้า
เฮ้ยมันพารถ ใช่เหรอเอาไว้มันพาอย่างนั้นได้เออ
เอ้าเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เอาไง
ไอ้เหี้ยเอาไงมันจะเอาไงอะมันยิงได้เหรอเฮ้ยมันลงมันลงมันลงเอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย เอายัง
กูหลับ
<laughs> กูกำลังจะยิง
<laughs> หลับแล้วเพื่อน เจียว เป็นไง <laughs> นัดเดียวรู้เรื่องเฮ้ยคนมาเฮ้ยมีคนมาอุ้ยเอาไง
เฮ้ยแล้วใครมาอีกอ่ะ เอาไง
ไอ้นี่เอาดิเอาดิ
เอ้ยไอ้เหี้ยมัน
ไอ้นี่มันพูดเดียวกันไอ้นี่มันคนแรก
ตามแผนตามแผนดีมากดีมาก
อย่าเพิ่งเข้ามาเพื่อน อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา
อย่าเพิ่งมา
ไอ้เหี้ยนี่มันสงสัยว่ากลับไว้
ไอ้นี่เรียกเปล่าไอ้นี่
เพื่อนกันเหรอ
พามาเปล่าเออ
อาจมันอาจจะพามาว่ะเฮ้ย
เอออาจจะไปแกล้งให้มันมาเนี่ย
เอ้ยมันยืนเฉยว่ะเอาไม่สนใจด้วย
เออเออเนี่ย
ขึ้นรถต่อไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยมันน่าจะเบิกรถดีกว่าพารถดีกว่า
จะเบิกอีกเหรอ
เออกูว่ายิงอีกอ่ะดิ
<laughs> ไม่มันมีไอ้สองคนนี่ไง ต้องแบบไม่มีใครเงียบๆเลยเว้ยสองเอาไอ้เหี้ยมาอีกละเฮ้ยเหี้ย
มันน่าจะไม่ลงแล้วว่ะ
ไม่ลงแล้วล่ะให้อย่างเงี้ยกูดูจากทรงแล้วล่ะ
มันหาอยู่อันนี้มันหาแล้วอันนี้มันหาแล้ว
เออ เฮ้ยมันลงว่ะเฮ้ยอะไรของมันวะเจียว
เฮ้ยลงเติ้ล อันนี้มึงต้องยิงอันนี้มึงต้องยิงนะอันนี้มึงต้องยิงนะ
ไม่มันมีสองคนนั่นนะ
อันนี้มันคนแรกอ่ะที่เท่าที่เราเนี่ยกูยิงนะ
อะไรวะ เอาเลยเอาเลย <laughs> ลวง แล้วอันนี้ก็เอารถไปมัน
มันได้รถเลย มันได้รถ
ไอ้สองตัวนี้มันป้วนเปี้ยนอะไรตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมันปืนแล้วมันปืนแล้วเราพาวเราพาว
เอาไงเจ้า มันจะเผาอีกเหรอ
น่าจะพาวอ่ะกูดูตรงแล้ว
แล้วมันจะเอาไปยังไงเยอะอ่ะ
หรือมันเหม่อวะ
มันเหม่อละใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนไอ้สองตัวนี้ปะวะ
ไม่รู้ไง
แล้วประเด็นคือกูงงกับไอ้สองตัวนี้มันคือวนตรงนี้แล้วก็เอารถเข้าออกเข้าออกเลยวะ
เออ
ไอ้เจ้ามันเหม่อวะ
เพื่ออะไรวะ
รอก่อนแล้วกัน
อะไร <laughs>
ไอ้ข้างนอกมันก็
มันออกมันออกมันออก
เอาเฮียวิ่งออกกันซะ
<laughs> มันออกแล้วมันดิดออกเลย
ใช่หรอ
เออมันดิดออก
มันดิดออกนี่ว่ะใช่ปะ
เออ <laughs> ใช่
ไอ้เหี้ย
ใช่ เฮ้ยมีคนมา
เอ้ยมาแล้ววะ
มอไซค์ด้วยว่ะ
เฮ้ยมอไซค์
เอาดิ
อุ้ยเหี้ยมาเยอะปะเนี่ย
อุ้ยใครอ่ะ เอ้ยอันนี้แก๊งตูดข่าวนี่
ใช่หรอ
เออวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยเอามึงเอาไง
เอาไง โอ้ตำรวจ
ตำรวจ เอาไงเติ้ลลองว่ะลองว่ะลองว่ะ
เอาไงวะ
ลองว่ะ
เอาคนละตัวเลยปะ
เออกูตัวบนนะกูตัวบนกูตัวดำนะกูตัวดำกูเกงขาวกูเกงขาวกูเกงขาวยิงเลยยิง
เฮ้ยมันจะยิงกันปะวะ มึงเอาตัวไหนโอ้ยเหี้ยเจียวสามตัวกัน อย่าพึ่ง
เอ้ามันออก
เฮ้ยรอนไปก่อนรอนไปก่อน
แล้วมันไอ้นี่ว่ะ
เอาไง
ต้องยิงยิงยิงไอ้เกงขาว
ไอตัว ไอเกงขาวเหรอ
ที่กูช่วยอ่ะเออ
เอาไงไอ้เหี้ยแล้วดูมันมาอย่างเงี้ย
โอ้สี่คน
ถ้าปืนกูรัวกูจะไม่ว่านะไอ้เจียว
<laughs> มันไปแล้วอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราเอาตัวที่เหลือเว้ยไอ้เจียวมึงลองยิงหนึ่งนัดแล้วก็มึงกดซิดเลยปะ
อ่ะ เออเอาดิเอาดิ
มึงพิมพ์ไว้อยู่ปะ
เออกูพิมพ์ไว้อยู่
เอาไง
กูยิงนะ
มึงยิงเลยมึงยิงเลย เปี้ยงแล้วกดซิดนะ เอาสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง
กว่าคนอ่ะ
สักตัวหนึ่ง
แต่ชื่อมันชื่อกูไอ้เหี้ย
<laughs>
หนึ่งสองสามเริ่มกูเริ่มแล้ว
นั่งซิด
<laughs> กูติดแล้ว
ไอ้เจียวมึงยิงโดนสองตัวเลยเจียวมันทะลุ
ใช่เหรอ
เอ้ยมันวิ่งวน
ไม่
เจียว
อะไรไม่เจอ
เอาละ โลกใหญ่แล้วเอาละไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยตัวนั้นถือสไนด์ เจียวมันสู่บนตึกเจียวมันสู่บนตึก
เฮ้ย ชิบหาย
มันหาเราแล้วไอ้เจียวมันหาเรา
มันหา
กูว่ามันเจอเราเนี่ยโอ้ยเจียว
มันไม่
ไอ้เหี้ย มันจะเห็นว่า ไม่เห็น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 ไอ้เหี้ย
เห็น มันไม่
ไอ้เจ้ามึงเห็นสองตัวนั้นปะ
โคตรเสียวเลย
เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งไอ้สไนนะมันถือปืนอยู่เราเอาไงเอาตัวไหนดี
เออ เจ้าเหรอ มันมีอยู่ช่างอยู่ช่างอยู่
เอาตัวไหนเอาตัวไหน เราเอ้ยเรายิงได้อีกสองด้วยเจ้า
เอาไงอุ้ยมันมีคน
โอ้โหเหี้ยคนมาเพิ่ม
เล็งรอ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหเหี้ยสูตรแดงไอ้เหี้ย
โอ้โห สุดยอดเยอะอะ
โอ้โหเหี้ยแม่งมาเยอะมันทำอะไรวะมันมีระเบิดปะวะไอ้เหี้ยกูจะปาไปเดี๋ยวไอ้สัส
มันฟื้นแล้วมันฟื้นแล้ว เออระเบิดขวดมันมีระเบิดขวดไม่ใช่เหรอ
เออใช่แต่มันต้องคราฟไงเพื่อน
<laughs> มันรู้ว่าใครยิงไอ้เหี้ย
ใช่มันรู้ก็เป็นชื่อมึงอะ เอาไอ้เหี้ยมันมาเออไอ้เหี้ยชื่อขึ้นชื่อมันขึ้นชื่อมันขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยช่วยว่ะช่วยว่ะช่วยว่ะ
น้องไอ้สัตว์
มันจะขึ้นเราไอ้เหี้ย
โอ้ยเห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เลยอยากยิงให้อย่างเดียวให้ไม่หยุดให้ไม่หยุด
มันไม่เห็นเหรอวะ
ไอ้เหี้ยนักเรียนตำรวจ
อ๋อนี่พวกเดียวกันอันนี้พวกมันอันนี้พวกมัน
เดี๋ยวเขาหาว่าตำรวจมาทำหน้าที่เลย
อันนี้พวกมันอันนี้พวกมัน
ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นจริงเหรอ
ไอ้สามคนนี้พวกมันเว้ยมันพวกกันเองเว้ยมันคนกันเองเว้ยมันพวก
อันนี้แอบทำไมครับ
ไอ้เหี้ยมันเห็น เอาเห็นแล้วเหรอ
สองคนนี้แอบทำไมครับ
เห็นแล้วเหรอครับเห็นแล้วเหรอครับ
เห็นแล้วเหรอ
ใช่อันนี้คนนี้สองคนนี้ได้มารถคนนั้นมานะสีส้มนะ
ไอ้พวก
เปล่าครับเปล่า
ฮะไม่ใช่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 
เราแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมคุณคุ้นจังเลยอ่ะ
ไม่ครับ
เฮ้ยพวกทำกับเราแบบนี้อีกแล้วเว้ย
ใช่ครับเปล่าครับ
เฮ้ยไอ้นี่นี่ว่าที่เก็บพี่ชาย
อย่าอย่าอย่า
อ๋อนี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แอบอยู่แอบอยู่แอบอยู่
เอ้ยผมขอแอบอยู่แอบอยู่
อ๋อ
ขอหน่อยขอหน่อย
กูรู้แล้วใครพี่เจียว
เฮ้ยเดี๋ยวไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวแก้มมองไม่เห็น
ไอ้ ข้างนอกทำอะไรกันเนี่ย
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูก็ว่าใครยิงสปิวเลย
เฮ้ยไอ้เจียวมันยิงอ่ะเอออย่าไปยิงอย่ายิงอย่ายิง
อย่ายิงดิอย่ายิงดิอย่า
เลยว่า
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ยิงดิ อย่ายิงดิอย่ายิงดิ
โอเคโอเคโอเค
อย่ายิงดิอย่ายิงดิ
นักเรียนตำรวจดีกว่าเหี้ยมันเถื่อนจังว่าสัตว์
เออ
เฮ้ยเหี้ยมันรวมตัวอะไรตรงนี้วะ
อีกทีเฮ้ยนี่เอาป่ะเอาป่ะเติ้ล
เอาตัวไหน
รอประตูมันเปิดอ่ะ
เดี๋ยว
กดซิดเลยนะยิงปุ๊บกดซิดเลยนะ
เออมึงเอาตัวไหน
เดี๋ยวรอก่อนมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วปล่อยปล่อย
โอ้ยเจียวอย่างนี้ยิงไม่โดนอย่างนี้ยิงไม่โดน
เออเออใช่มันต้องรอเปิดประตูเว้ย มันไปแล้วมันไปแล้วปล่อยมันไป
ไอ้เจียวเจียวเจียวมึงเอาตัวผู้หญิงดิเจียว
ฮะ ยิงได้เหรอ
เออเนี่ยมันยิงใครไม่รู้เนี่ยมันยิงเลย
ปุ้งตาย
<laughs> นั่ง
แตก
เอ้ยไอ้บอสเลงเราไอ้บอสเลงเรา
ใช่เหรอ
เออไอ้บอสเลงเรา
ไอ้บอสมึงเงียบๆนะไอ้บอส
ไอ้บอสวิ่งมาหาเราปะเนี่ย โอ
บอสอย่าบอส
้
บอสอย่าวิ่งมาบอสอย่าวิ่งมา
อย่าวิ่งมาบอสอย่าวิ่งมาบอส
อย่าบอก
บอส
บอสอย่าวิ่งมา
มันอย่าบอกมัน
บอสบอสอย่า
เดี๋ยวเลยว่ามัน
มันจะวิ่งมาทำไมไอ้บอสเนี่ย เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
มึงให้กูยิงผู้หญิงอะ
ก็มันเหลือตัวเดียวที่อยู่ข้างนอกไงเพื่อน มันทำอะไรกันวะ
ไปเถอะ
ฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปละไปละไปละไอ้เจ้ามันยิงกันใกล้ๆเราไปสอดแนวเราแอบตามพุ่มข้างนอกแล้วไปยิงไปยิงไปยิง
ฮะ เออแอบแล้วยิงมันว่า
เอาไงไปปะ
เดี๋ยวกูแอบไปเดี๋ยวกูแอบไป
เมื่อกี้มันยิงตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
แอบนี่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 
เออ นั่นไงไอ้เจียวเจียวเจียว เจียวเจียวเจียว
เฮ้ยเอาดิเอาดิเติ้ล
แป๊บนึงติดอะไรเนี่ย
กูได้นะ เฮ้ยมันขึ้นรถไปแล้วเติ้ลเอ้ยดับเบ้าแตกเบ้า
ไม่ติดไอ้เหี้ย
แอบเต้น
ไอ้มึงกดซิดิเพื่อนตัวมึงขยับ
อุ้ยมันโดนหัวมันโดนหัวนะมันโดนหัวนะ โอ้โหมันขึ้นลงไปแล้วเต้น
ตัวแดงตัวแดงตัวแดง
ขึ้นลงแล้วขึ้นลงแล้ว
โอ้ไม่ทัน
เฮ้ย
ทันยิง
เฮ้ยมันไม่โดนเต้น
โอ้เจียวซิด
โดน ถ้ากูยิงไม่โดนมึงยิงซ้ำไปนะ
โอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยเจียวมีคนมาไอ้สัตว์คนมาคนมาคนมา
เฮ้ยเพื่อนมันมา เพื่อนมันรอรับ
เฮ้ยเจียวกูว่าอย่างเงี้ยยิงไอ้โอ้
เฮ้ยขี่ม้า
หิมะ เจียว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 
เฮ้ยเพื่อนเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว แตกแตกเต้นแตกแตกเต้นแตกเต้นแตก
ซิด เพื่อนมันแตกก็วะกูยิงคนขับอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แต่ทำไมมันยังนิ่งอะ
แต่ถ้ามึงยิงในรถมันไม่น่าตายมั้ง
ไม่รู้ว่ะ เอ้ยมันออกมาแล้วเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะอุ้มมันจะอุ้ม อุ้ยเหี้ยยังดู
อุ้ยมันไม่ทันเต้นไม่ทันเต้น
ซิดซิดซิด
มันไม่รู้
มันไม่รู้มันไม่รู้
มันไม่รู้ ไปที่เดิมเถอะไปที่เดิมไปที่เดิม
เอาไงเจ้าเอาไงไปเจอบ่ไปไปไป
เออ
ใครไม่เห็นนี่โคตรเหี้ยเลยบอกเอานี่ไง เฮ้ยพีดี 222 เอ้ยมันเห็นอะไรเงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
โอ้เยเยเยนี่ตัวอะไรกันเนี่ย ตัวอะไรกันวะเนี่ย ไอ้เหี้ย
โอ้ยแก๊งเด็ก
ให้ตายเถอะ อนุสาวรีย์
เขาเป็นอะไรอะ
อนุสาวรีย์กอย่า <laughs> คิดยังไงวะเนี่ย
คิดยังไงวะเนี่ยเจ้า
แม่งไหมเหี้ย ยิงแม่งไหม
คิดยังไงนัดกันแต่งตัวแบบ
เดี๋ยวไปยิงเดี๋ยวมันลุมหลังไอ้เหี้ย
มันถามคิดยังไง
แต่ก็เท่ดิ รถกูอยู่ไหนวะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วชุดกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ
เฮ้ย อะไรอะ
ทำไมชุดเป็นชุด
้
อะไรอะ
พยาบาลเฮ้ย
โอ้อะไรอะชุดเป็นชุดเนี่ย
เหี้ย
เชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรเนี่ย
เอา
โปโลปะเนี่ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ลงเนี่ยเอาเรียบร้อยเด้ง
เรียบร้อย ส้นตีน
อะไรอะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้
หมดเลยเนี่ยเข้าใหม่ได้ปะ
ยไอ้สัตว์อดสนุกเลย